นิ้วชี้สวย นะครับลูกค้าใส่ไส้แหวนเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมให้แม่ค้าเตรียมให้ นะครับสั่งเป็นอยู่ไม่อ่าอยู่ไม่เป็นนะครับ
สั่งไม่เป็นหรือ
อ๋อสั่งไม่เป็นใช่ไหมสั่งไม่เป็นง่ายๆลูกค้าเดี๋ยวผมบอกวิธีการสั่งซื้อให้นะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีในตะกร้าค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็กดในตะกร้าไอตัวนี้ราคาเท่ากันเนาะเริ่มต้นที่หนึ่งห้าศูนย์ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สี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 นี้เป็นสองเส้นเปล่าสองห้าศูนย์ค่ะอันนี้เส้นได้หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
เส้นเปล่า อ๋อ อ๋อโอเคนะครับนะนะครับเดี๋ยวลูกค้าชอบแบบสีไหนไหมเดี๋ยวผมจะได้อ่า present ให้เป็นพิเศษ นะครับ ชอบสีไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวผม present ให้เป็นพิเศษนะนะครับลูกค้าอ่าระบุนะครับเนื้อสีหยกให้ผมด้วยนะนะครับอยากได้แหวนสีวงสีขาวได้ครับอ๋อลูกค้าสั่งไม่เป็นใช่ไหมได้วงสีขาวเมื่อกี้แกะสลักนะครับลูกค้า
อยากได้ อ๋อ
นะครับแกะสลักวงสีขาววงนี้เดี๋ยวผมบอกแม่ค้าขอโทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวผมบอกวิธีการสั่งซื้อลูกค้าก่อนนะครับนะครับลูกค้าครับแกะสลักวงนี้นะสีขาวอยู่ในตะกร้าที่สี่หมายเลขหกนะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีการกดสั่งซื้อนะครับวงละสี่ร้อยห้าสิบครับลูกค้านะครับลูกค้าวงนี้ตะกร้า
อ่ะก็